สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกๆท่าน มาพบปะเจอเจอกันกับสาวดำพารวยอีกนะคะวันนี้เป็นคลิปแรกนะคะ ซึ่ง เมื่อวานนี้นะคะซึ่งสาวดำก็ ออกไปที่สวนธรรมนะคะ ก็พอดีน้องกุมารทองเขา ลง ลงลง น้องกุมารทองพายแก้วนะคะจำชื่อไว้นะคะ น้องกุมารทองพายแก้ว ที่งวดที่แล้วให้สองสองนะคะหางเดียวนะคะ เขา แล้วก็งวดนี้เขาก็ให้สองเก้า เลขล่างนะคะให้มาหลายวันแล้วนะสาวดำลงให้แล้วนะคะของน้องกุมารทองพายแก้ว ที่อยู่กับพ่อปู่นะคะอยู่กับพระน้องอะค่ะ ทีนี้เมื่อคืนนี้น้องกุมารทองพายแก้ว บอกว่า เขาบอกว่าอยากจะได้อ่า อยากจะได้รูป หุ่นเหมือนเขาเหมือนเหมือนตัวน้องกุมารทองนะคะ นะคะ เขาอยากจะได้มากเลยนะคะ เขาบอกว่าน้องน้องกุมารทองเขาเนี่ยมัดจุกและขาวหล่อเขาว่างั้นนะคะเขาพูด <laughs> พูดน่ารักมากเมื่อคืนนี้สาวดำอันที่จริงสาวดำไม่ได้ตั้งใจที่จะไป ขอตัวเลขโชคลาภอะไรนะคะ ก็นั่งนั่งคุยคุยนั่ง คุยไปคุยมาอ่ากับหลายคนค่ะแล้วก็พอดีน้องกุมารทองเขาก็เข้ามา บอกมาพูดเองเลยนะคะก็เลยถามขึ้น น้องกุมารทองเขาบอกเขาบอกว่า อ่า อยากจะช่วยแม่สาวดำสร้าง สร้างสถานที่ปฏิบัติธรรม เขาบอกว่าเขาจะให้ ให้สามตัวบอกว่า นั่งคุยไปคุยมาเล่นไปเล่นมาบอกว่าเดี๋ยวผมให้หกตัวเลยให้รางวัลที่หนึ่งเลยให้รีบไปหาซื้อเอาว่างั้นนะคะสาวดำก็เลยมาบอกแฟนคลับค่ะทีนี้สาวดำก็ไม่ได้เตรียม โทรศัพท์เตรียมอะไรไปอัดนะคะเพราะว่าไม่ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปขอตัวเลขนะคะแต่ทีนี้แกถือโทรศัพท์ส่วนตัวไป น้องกุมารทองเขาบอกว่าให้แม่อัด อัดเสียงเขาเอาไปให้แฟนคลับฟังเลย เขาบอกว่าแฟนคลับต้องสัญญากับผมว่า ถ้าเลขผมออก เขาอยากได้รูปเหมือน นะคะแล้วเขาก็อยากได้ที่อยู่ แล้วเขาก็อยากได้อ่าที่อยู่ตรง เขาชี้ไปตรงอ่าตรงที่มีต้นประดู่ใหญ่อะนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าน้องกุมารทองพายแก้วบอกว่าอยากจะได้ไอ้นั่นค่ะคืออยากจะได้ชุดทหารมาก อยากจะแล้วแล้วก็ชุดทหารเขาขอก็มีชุดทหาร รถดำ รถ รถจกเขาว่าเงี้ยนะคะรถดำรถจกอะค่ะ คือรถดำก็คงจะเป็นรถแมคโครหรือเปล่า <laughs> สาวดำก็ไม่ทราบนะ ก็คือหนึ่งอยากได้ชุดทหาร สองอยากได้ รถจกเขาว่างี้แล้วก็รถรถแมคโครรถดัม แล้วก็น้ำเขียวน้ำแดงน้ำส้มแล้วก็ปืนยาว แล้วก็เครื่องบินนะคะเขาขอมาค่ะทีนี้เราก็มาฟังกันเลยนะคะเขาน้องกุมารทองอนุญาตบอกให้แม่สาวดำอัดอัดคลิปอัดเสียงผมเอาลงช่องเลยแม่ เอาให้ อ่าเอาให้ดังไปเลยว่างั้นฟังเสียงเขานะคะลูกเขาพูดมาอย่างนี้สาวดำก็เลยมาเล่าแฟนคลับนะค่ะ
จะออกอะไรกุมารทอง สามตัวนะลูกนะขอสามตัว
ก่อนนะ
จ้ะ
ไม่ได้ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียงดังค่อยนะคะ
นับก่อน
เดี๋ยว
วิธีการทำสมาธิ ครูบาอาจารย์บอกในสายทางพุทธวิทยาบอก เป็นพระเป็นพระเจ้าท่านบอกว่า วิธีการทำสมาธิ แต่แต่แม่นั่งนิ่งเฉยๆถ้านั่งหลับหูหลับตามันจะเห็นอะไรขนาดมือตานั่งสมาธิเลยเห็นอะไรก็ แล้วมันไม่เห็นอะไร เข้าใจไหม นั่งหลับหูหลับตาแล้วเห็นอะไร ต้องทำอย่างนี้ ทั้งคืนเอาสติมาจ่อที่ปลายลิ้น วิธีการฝึกสมาธิของกุมาร
อ๋อ
เป็นบ้าเพราะคือเขามาเห็นอาจารย์ได้สอนอาจารย์กุมารกุมารมาข่อยเป็นบ้า ก็เรียกไปเป็น
สิงขอน
เฮ้ยเลี้ยงข่อยเรียกหลอด
หนีแล้ว สิงขอนมาทันได้เลียจ้ะ
อย่าเรียกข่อยนะเสีย
มาสิงขอนมาลูกมาหนีหนีหนี
บอกแฟนคลับนะ
จ้า
บอกรหัส
ค่ะบอกเลยลูกแฟนคลับรอจะซื้อไอ้ ไอ้ชุดทหารให้ลูกอยู่จ้ะ
อัดดิ อัดคลิป
อัดคลิปยังไงล่ะไอ้
จะพูดเสียงสดจะถ่ายมาทั้งนี้นะ จะเปิดให้วันนี้
จ้า
วันนี้เป็นวันดี
จ้าเอาเปิดเลยค่ะเดี๋ยวแม่อ่านถ่ายเครื่อง
จัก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  พูดสร้างมาเนี่ย อัด อัดหรือยัง
อัดแล้วจ้ะ
วันนี้นะ
จ้า
พูดเสียงเป็นผู้ใหญ่ก่อน ดึงหน้าอกขึ้นก่อน โอ้ย บอกฮานอยมาหลายปีหลายเดือนหลายพุทธันดร
ไม่เอาฮานอยเอาหวยใหญ่เอาวันที่หนึ่งเมษาลูก
จรักจักจัก จักจรักจักจักจรักจักจักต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 ัก ตัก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  ตักตักตัก หวยใหญ่ บอก ให้นะ เขาบอกเลย
จ้า
สามตัว
บอกสามตัวเลยลูกจะจะจะได้ไอ้นี่ไง
จะบอกพิกัด
อยากได้อะไรบอกแฟนคลับไปเลยลูก
ชัวร์แน่นอนไม่พลาด
แน่นอนลูก
คันไหนที่พ่อขี่บ่อยๆ ตั้งแต่มาอยู่นี่ คันไหนที่พ่อไปมาบ่อยๆ
คือคันของแม่นี่แล้ว
ขาว
จ้า
บอกเลยอยู่นะ สามตัว
ให้ลูกพูดเองแหละลูกแฟนคลับเขาฟังอยู่เขาจะได้รู้ ว่าลูกอยากจะได้ ชุดทหารอยาก
โอ้ยมันคือมันเนาะมัน บอกรหัสมันนั่น
คือ
โอ้ยมันออกอยู่ให้แม่
อะไรต้องเป็นเสียงลูกพูดตัวลูกแฟนคลับก็ถึงจะเชื่อ เขารอลูกกุมารทองอยู่จ้า
ห้า หก ศูนย์ หก
ห้าหก ศูนย์หก
หกหกศูนย์
หกหกศูนย์ หกหกศูนย์ใช่ไหมคะ หกหกศูนย์
ใช่
ตัวเดียวใช่ไหมลูก
ตัวเดียว
หกหกศูนย์นะคะท่านผู้ชม น้องกุมารทองพลายแก้ว ชื่อเพราะเพราะนะคะ
ไม่ถูกแต่เสาหัว
ไม่ถูกเสียเสาหัวแต่เป็นไร
บอกเยี่ยมแบบซื้อ
จ้ะหกหกศูนย์นะคะท่านผู้ชม
อย่าลืมชุดทหาร
อย่าลืมชุดทหารแล้วกับปืนยาวแม่นบอกปืนปืนยาว
อย่าเจ๊ง อย่าเหมือนหวยสองสองนะ
อ๋อจ้า
พอดีสุดเลย
<laughs> เอาวันนี้แน่นอนลูกคนรับรองแฟนคลับ
หกหกศูนย์
หกหกศูนย์ท่านผู้ชมน้องกุมารทองอยากได้มากคือชุดทหารแล้วก็ปืนยาวใช่ไหมปืนยาว
หกหกศูนย์ ปืนยาว
ปืนยาวแล้วก็ชุดทหารท่านผู้ชม
รถจกรถแมคโคร
จ้ะแล้วก็รถแมคโคร รถแมคโครรถจกแล้วก็ขนมน้ำแดงท่านผู้ชม
น้ำแดง น้ำเขียว
น้ำเขียว
น้ำส้ม
น้ำส้ม
ชุดทหาร
ชุดทหาร
เอาแค่นี้แหละ
จ้ะท่านผู้ชมจำได้ไหม
หกหกศูนย์
หกหกศูนย์จ้ะเลข
หก
จ้ะ
หก ศูนย์
จ้าหกหกศูนย์นะท่านผู้ชมน้องกุมารทองบอกแล้วนะคะงวดประจำวันที่
เลขยังว่าคือว่างามว่างามมันออก
จะงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนท่านผู้ชม นะคะวันที่หนึ่งเมษายนค่ะท่านผู้ชม น้องกุมารทองให้แล้วนะคะหกหกศูนย์ นะคะ แล้วก็น้องอยากได้ อ่าน้ำเขียวน้ำแดงน้ำส้ม แล้วก็ปืนยาว แล้วก็รถรถจก รถแมคโคร แล้วก็ชุดทหารจ้ะท่านผู้ชม อ่าน้องกุมารทองบอกแล้วนะคะหกหกศูนย์ค่ะ นะคะ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีน้องกุมารทองพายแก้ว
ผมว่าผม ผมว่าผมถ้าผมไม่ได้ผมบอกไม่ได้ ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ มนุษย์
ค่ะ
ใครจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่
บอก บอกบอกแล้วจ้ะ
เหมือนผมบอกสองสอง
จ้ะ ว่า
สองสอง
ค่ะ
ก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงก็เป็นสี่
ค่ะ
แต่ผมเขียนให้เฉยๆถ้าผมให้โอ้ยไม่ถูกเลยสามตัว
ค่ะงวดที่แล้วก็เสียดายท่านผู้ชม
แต่ผมรู้มาอย่างนี้ หวยประจำงวดวันที่หนึ่ง เดือนอย่างน้อบัด
เดือนมีนา โอ้ย
เดือน
เดือนเดือนเมษาลูก
เดือนเมษา
จ้าหนึ่งหนึ่งเมษาจ้ะ
ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ค่ะ
เลขที่ออก จวดจวดจวดหมุนหมุนไปปังหมุนไปหมุนมา หมุนไปข้างล่างหมุนไปข้างบน เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งก็เลยออกหกหกศูนย์นี่ว่าตัว
<laughs> ค่ะ น้องกุมารทองก็คุยเก่งนะท่านผู้ชมก็คุยน่ารักมากเลยทีเดียวจ้ะ <laughs> หกหกศูนย์ค่ะ
ว่าไม่ใช่หรอก
ค่ะหกหกศูนย์นะคะท่านผู้ชม
สามแปดผมก็ให้
จ้ะงวดที่ก่อนโน้นก็ให้สามแปดงวดเมื่อกี้นี่ก็ให้สองสองท่านผู้ชม โอ้ยเป็นความผิดอยู่กับอ่าพวกเราเนี่ยแหละเนาะดวงไม่มีลงให้แล้วเนาะ ค่ะ แล้วก็เพิ่น
ผมมาจาก วัดเจดีย์เป็นน้องของไอ้ไข่
ค่ะอ๋อ อ๋อจ้ะ
ตะไคร่
จ้ะน้องของ
นี่
จ้ะท่านผู้ชม ได้ยินเสียงน้องกุมารทองชัดเจนนะคะ เอาไว้
ผมไม่ต้องการ ผมเลยรถจก
อยากอยาก
รถดำปืน
อยาก อยากได้รถจกรถดำปืนชุดทหาร
ทหาร
ค่ะ น้ำเขียวน้ำแดงน้ำส้มท่านผู้ชม
แต่ว่าแฟนคลับ ได้เงินแล้ว ถ้าถูกแล้วก็ต้องทำบุญด้วย
ค่ะ
จิตใจมันจะไม่หดหู่
จะสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมตรงนี้เนาะลุงเนาะ
จะได้เต๊กๆมาอยู่แต่สองหัว
<laughs> ค่ะ
ใครไม่เชื่อ ใครไม่เชื่อก็ตามใจ ถ้าออกมาแล้ว อย่าเสียใจ ก็เหมือนบอกที่บอกมาผมบอกไปแล้วเลขอะไรจะออกช่องสอง
ค่ะ
อ้าวมันจะออก
จ้าท่านผู้ชมวันนี้ไม่พลาดนะคะท่านผู้ชมนะน้องกุมารทองก็บอกแล้วนะคะสำหรับทุกท่าน
หกหกศูนย์
ค่ะ น้องกุมารทองบอกแล้วนะคะหกหกศูนย์ค่ะท่านผู้ชม นะคะ ตอนนี้สาวดำก็นั่งอยู่ที่สวนธรรมนี่แหละค่ะ นะคะ น้องกุมารทองบอกว่าให้มา
ถ่ายดูเนี่ย
จ้า ค่ะท่านผู้ชมน้องกุมารทองบอกแล้วนะคะไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยค่ะท่านผู้ชมพรุ่งนี้นะคะ วันพรุ่งนี้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยหกหกศูนย์ท่านผู้ชม
หกหก
นะคะ แล้วแล้วอย่าลืมที่น้องกุมารทองก็อยากได้นะคะ
ผมจะบอกหกตัวนะ
ค่ะ
ผมจะบอกหกตัวไปเลย
อาจ้าโอ้ยสาธุสาธุสาธุค่ะ
รางวัลที่หนึ่งประจำงวด วันที่หนึ่ง เดือนยังว่า
เมษา
เดือนเมษาปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เม จ้า
เลขรางวัลที่หนึ่งจวดจวดจวด หวยเลขที่ออก แปดแปดสอง หกหกศูนย์
สาธุ
แปดแปดสอง
สาธุ
หกหกศูนย์
โอ้เลขงามนะสาธุสาธุสาธุท่านผู้ชม
โอ้ย คือบอกหกตัวไปเลยวะ กุมารอื่นฟันชิบคิ้วหนาบ่เนาะ
<laughs> ท่านผู้ชมไม่แน่นะคะเลขสวยมากเลยนะคะแปดแปดสองหกหกศูนย์ ขอโทษท่านผู้ชมนั่งไอ ค่ะท่านผู้ชมคะน้องกุมารทองก็ได้บอกไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะให้รางวัลที่หนึ่งเลยค่ะ
ผมขอร่างสม
ขอล่าง
กับ กับแฟนคลับ
ค่ะน้องกุ
คนไหนที่มีจิตใจเมตตา สั่งหุ่นให้ ให้น้องกุมารหน่อยเดี๋ยวน้องกุมาร จะไปหาถึงบ้าน
โอ
จะไป
้
จะไปคนที่ซื้อหุ่นให้
อาจจะไปหาคนที่ซื้อหุ่นให้ท่านผู้ชม อย่าลืมนะคะท่านผู้ชมน้องกุมารทองอยากได้หุ่นนะคะ เราได้ยินชัดเจนแล้วนะท่านผู้ชมเนาะได้ยินเสียงน้องกุมารทองพูดแปดแปดสองหกหกศูนย์ท่านผู้ชม นะคะ
แปดแปดสอง หกหกสี่จวดจวด โอ้ยออกมาแท้ๆรางวัลที่หนึ่งครบวัดทุกองศา งวดเดียวได้เลย
ค่ะ ค่ะ
ให้หกตัว
สา
เขารู้มาอย่างนั้นแต่รู้มายังไงก็พูดไปอย่างนั้น ตามที่เทพท่านบอกมา
ท่านผู้ชมได้ยินชัดเจนแล้วนะคะแปดแปดสองหกหกศูนย์ เลขน้องกุมารทองปลายแก้วนะคะก็คือน้องกุมารทองของพ่อปู่นะคะ ค่ะ วันวันนี้น้องกุมารทองใจดี
แตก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 
<laughs> เล่นวันนี้บอกบอกเลขแม่ถูกสามตัวทั้งสามตัวสองตัวถูกหมดเลยค่ะ
แตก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 
ค่ะน้องก็เลยดีใจนะคะ อยาก
ดีใจหมดทุกวันนั่นแหละ
ดีใจทุกวันถูกทุกวัน ค่ะ
แต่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 
ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะแฟนคลับและทุกท่านน้องกุมารทองพลายแก้วบอกแล้วนะคะแปดแปดสองหกหกศูนย์นะคะและน้องก็อยากได้หุ่นเหมือนกับอุ้ยมันขนลุกทั้งตัว ขอให้ท่านโชคดีนะคะ